สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็จะเอาข่าวคราวอัปเดตเกี่ยวกับว่าธกส.ก็จะมีการเริ่มทยอยโอนเงินประกันรายได้ยางพาราในงวดที่หนึ่งและก็สุดท้ายก็คืองวดที่สี่ที่ใกล้จะถึงนี้นี่เองครับผมเพราะว่านายณกรณ์ ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่าที่ผ่านมาโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามก็ได้ดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างชดเชยรายได้ให้กับชาวสวนยางแล้วจำนวนสามงวดคืองวดที่หนึ่งประจำเดือนตุลาคมหกสี่และก็งวดที่สองประจำเดือนพฤศจิกายนหกสี่แล้วตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมหกสี่ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองครับล่าสุดก็คืองวดที่สามประจำเดือนธันวาคมหกสี่โดยเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีของชาวสวนยางแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมหกห้าเป็นต้นมาซึ่งยอดเงินส่วนต่างงวดล่าสุดงวดที่สามก็ได้เข้าบัญชีชาวสวนยางแล้วกว่า ห้าร้อยหกสิบล้านบาทและมียอดโอนรวมตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงสามแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทโดยทางธกส.ก็ได้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีชาวสวนยางโดยตรงนั่นเองอย่างไรก็ตามกยท.ก็ได้เตรียมที่จะจ่ายเงินส่วนต่างงวดที่สี่ก็คือประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะจ่ายให้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้พร้อมทั้งประสานงานข้อมูลเกษตรกรสวนยางที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการให้พี่น้องชาวสวนยางได้รับเงินประกันรายได้อย่างรวดเร็วครบถ้วนและถูกต้องทุกรายจนครบหกงวดตามโครงการอย่างแน่นอนผู้ว่าการการยางกล่าวทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะครับ สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยท.ภายในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นจำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย เกษตรกรชาวสวนยางก็สามารถที่จะเช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์ได้ตามเคยนะครับผม ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเช่นเคยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวคราวเรื่องราวของชาวสวนยางที่จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองครับ